น่าอร่อยไหม ขออนุญาตล้าง อย่างนี้ แล้วเรา มาค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ลาบ ล้างหอยหมวกเจ๊กเนาะ นี่จ้ะ มันจะเป็นหอยแบบนี้เนาะเขาก็เนี่ยล้างผ่านน้ำอย่างนี้นะคะ หรือใครมีแปรงสีฟันก็แปรงมาอันนี้ก็ได้เนี่ย เอาเมือกออก แล้วเราก็ไปต้มนะคะ ต้มใน แบบว่าอย่าให้มันนานหลาย มันสิแข็ง แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเสียขี้เพิ่นขี้เพิ่นสิอยู่ตรงนี้เต็มเลย เนี่ย ถูออกอย่างนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนมาก้อยนะคะ มาก้อยเนาะ อันนี้คือไอ้แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ ให้มันคลาย พวกดินพวกอย่างแบบนี้ เห็นไหมนี่ เวลาที่มันอยู่ตามดินเขาก็แค่ออกจากนี่จ้ะ ไม่มีดินอย่างนี้ ไม่ได้ยากหรอกจ้ะ แต่ว่ามันต้องทำทีละตัว มันใช้เวลา แต่ความเป็นจริงถ้าเขาต้มไปนี่มันก็หลุดไปนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่อยากกินดินเข้าไป ก็ค่อยๆเห็ดไปนี่เห็นไหมเนี่ย ล้างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้ำร้อนเลยจ้ะ แล้วไอก็ได้นึ่งปูเสร็จแล้ว ปูนี้ค่อนข้างที่จะอร่อยนะคะ มีรสชาติอร่อย เอามากินแบบนี้ ข้าวเหนียว เจ็บเอวไหมเมื่อวานไอ้ยกอันนี้ หิน รอน้ำร้อนเนาะ หิวข้าวแล้ว เห็นปะ หวาน อร่อย สุกแล้วนะคะ สุกแล้วก็สิเป็นแบบนี้เด้อ พอสุกปุ๊บอย่างเงี้ย ก็สิทิ่ม เปลือกเพิ่นเลยเด้อจ้ะ สุกแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องแกะเพื่อสิหลุดออกมา เราก็จะไปเอาขี้ตรงนี้ออกนะคะ ขี้ข้างหลังนี้ ขี้ตรงข้างหลังนี้ออก นี่ค่ะ ออกแล้วก็ไปล้างล้างเกลืออีกทีหนึ่งแล้วก็ไปก้อยนะคะ เอาเปลือกออกเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ เอาขี้ออกอีก หลายขั้นตอนแห้งหอยหมวกเจ๊กนี่ดีต้องใจเย็นจ้ะ เมนูนี้เป็นเมนูใจเย็นนะคะ ถ้าจะกินข้าวเที่ยงจะต้องเฮ็ดตั้งแต่เก้าโมง นี่เอาออกอย่างนี้เนาะพร้อมกับตาเพื่อน อย่างนี้ แล้วเราก็ไปล้างน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ย เนี่ยพร้อมกับตาเพื่อนจ้ะ ถามว่าขี้หลายบ่ก็พอกับโตเนาะก็พอโอเคอยู่ เสร็จแล้วค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงกับการ เอาขี้ออก นะคะ ทุกคนตอนเก็บมาม้วนม้วนดอก ตอนล่างนี่เมื่อยแต่เราก็เอาไปใส่กับเกลือ ล้างนะคะ ใส่ตะแกรงถู ไปเอาเกลือก่อนนะ เห็นเก้าอี้ข้างหลังป่ะพี่น้อง ต้องเอาเก้าอี้มานั่งเลยนะคะ คิดเอาจากตัวเนี่ยมันสี่ห้าร้อยตัวคนบอก แล้วก็มาล้างให้มันสะอาดสะอาดอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ไปก้อยไปผัดฉ่าไปเห็นอย่างกันแล้วแต่ ความที่เราชอบเนาะมันก็จะหนึบๆนะคะทุกคนแซ่บเลยสำหรับตัวไอ แต่ย้ำนะคะอย่าต้มให้มันแข็งเด้ออย่าต้มนานมันจะแข็งนะคะ ไปไปก้อยกันเลย เสร็จแล้วค่ะคน นี่ น่าอร่อยไหม ขออนุญาตล้างอีกน้ำนะคะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะพร้อมที่จะก้อยส่วนรสชาตินี่จะขอจะคือหอยเชอรี่หรือว่าหอยปังแหง จะชิมให้ดูนะคะรสชาติสิคล้ายกับหอยปัง หรือหอยนาเลยนี่ แต่ว่า มันจะมีความเหนียวกว่านิดนึง รสชาติอร่อยกว่า เข้าที่แล้ว ใส่ลงไป ตักใส่ กระเทียมซะบ่ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่าต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก สองชั่วโมงค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ลาบหอยหมวกเจ๊ก หรือก้อยหอยหมวกเจ๊กนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มากินเมนูมาราธอนนะคะ เก็บนี้แป๊บเดียว เฮ็ดกินจนเมื่อย ว่าสิอุ่นข้าวเหนียว ค่อยบ่อุ่นแล้ว ค่อยหิวข้าวแห้ง มันนี้เมนูเมนูจวด แกงเห็ดเข็มทองซื้อมาจากร้านไทย แล้วก็ใส่เห็ดแชมปิญองคิงไปน้ำ แกะทีละตัว กินทีละสิบ แรง เน้นนะคะ พูดไปเก็บ อย่าต้มนาน มันสิแข็ง คือหอยทั่วไปนั่นแหละ ต้มนานก็แข็ง มา เข็มทอง ตั้งแต่อยู่ฝรั่งเศส จักจักปี เพิ่งกินเทื่อแรก หาบ่ค่อยพอ หม่มเข้า อือหือ ก็เห็ดหอมไหม แกงเห็ด สีน้ำตาลในสีอ่อน อือหือ มายาย คำใหญ่ๆสี่ห้าโตสิบโตไปเลย หม่มเข้าไปบัดนี้ยายเอ้ย ไอ้ลดข้าวแรงได้สองมื้อละสิพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆ กินโยเกิร์ต ตอนแรงกับไข่ต้มสองลูก เมนูนี้ต้องมีข้าวเหนียว ฟังเสียง ฟังความกรุบของมันนะ มา แม่ยายมา คำนี้เพื่อเจ้า มัน เผ็ด อิ่มแล้ว บางคนก็สิถามว่าถ้าสมมุติว่าเจ้ากินหลายคนเจ้าสิใส่มือแบบนี้อยู่บ่แกงเห็ดก็บ่ใส่แล้วเนาะแกงเห็ดกินหลายคนอันนี้ใส่มือได้อยู่ นะคะ สิอิ่มก็ใช้ได้ เพราะว่า ตอนเย็นบ่กินข้าว ไปดีมันสุดท้ายก็เถาะแล้ว ยังบ่เซาฮ้อนอยู่ แกงเห็ด เอาอยู่เลย อืม เผ็ดกับฮอต กินเหล้ามันขมกินนมดีกว่า <laughs> ไปก่อนนะคะ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเดี๋ยวจะได้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย